สาเหตุสำคัญที่ตัดสินใจเข้ามาร่วมศึกษาในหลักสูตร วทจ นี้ก็เพราะว่า ในฐานะที่เราเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็มีเชื้อสายจีนเนี่ย เมื่อมีหลักสูตรที่เกี่ยวกับจีน เราก็มีความสนใจว่า เอ่อ รากเหง้าของเรา ที่มาจากจีนเนี่ยนะครับ จะมี องค์ประกอบอะไรอย่างไรบ้าง รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงจากจีนมาจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็คิดว่าหลักสูตรนี้น่าจะสามารถให้ข้อมูลกับเราได้เป็นอย่างดี ในหลากหลายแง่มุมนะครับ ทั้งในเชิงวัฒนธรรม เศรษฐกิจ สังคม การเมือง รวมทั้งด้านด้านเทคโนโลยีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนเข้ามาศึกษาเนี่ย นะฮะ ก็มีความคาดหวังบ้างตามสมควรนะครับ แต่ว่าพอหลังจากจบการศึกษาแล้วก็พบว่า เราได้มากกว่าที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับ หลายๆเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย เราก็สามารถมารู้จากหลักสูตรนี้ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีนนะครับ ก็อยากจะบอกกับ หลายๆท่านที่อาจจะสนใจเรียนหลักสูตร วทจ เนี่ยนะครับ ว่าถ้าท่านได้มีโอกาส ก็อยากจะเชิญชวนให้มาร่วม เรียนมาร่วมศึกษาเกี่ยวกับวิทยาการไทยจีนนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคน ทั้งในแง่การ ใช้ชีวิตของเราส่วนตัวด้วย และการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม และประโยชน์เพื่อการ ทำธุรกิจต่างๆด้วยนะครับ หรือการทำงานในสาขาวิชาชีพใดก็ตาม ผมเชื่อว่าท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการทำงานในชีวิตของท่านได้ ให้เกิดประโยชน์ในการใช้ชีวิตส่วนตัวกับครอบครัวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เชื่อว่าหลักสูตรนี้หลักสูตร วทจ เนี่ยนะครับ จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านแน่นอนครับ